นี่ทุกคนตอนนี้เข่าโกะสิพากันขึ้นไปูเนาะจะเป็นเช่ยวยาวเลยเนาะสาวคนยื่บ่นเพิงเนาะจุดบอชิบได้บอลงเต้าามาอะก้าสิได้พูภาาด,ดภาษาเขาเนาะมาจจงไดนเนาะชิเตชิดเจเว่าอะไรพูดคำเดียวนะ สบายดีสบายดีและสบัสดีมื้อานี้เฮาไปไสไไปลินยูคาซชโนไปลินยูคาซชโนสามเหลี่ยมทองคำเนาะสามเหลี่ยมคำเนาะมื้อว่นแล้มาน้ามู่เนาะสคนเนาะนผู้นึ้พวกเขากลองพ่น่นาอเนาะคนไอผู้นี้กับพอาไลถึเกินไปเดี๋ยวเขาก็สิพากันยางไปเยางคำตลบตลาดมืดเนาะ เดี๋ยวเขาก็มาหัวตลาดมือเดีอแหละวันเดินกว้างๆเลยอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขาเจ้าอันถ้ากระซังไหมเนาะแม่ตลาดเนาะยังพอแล้วเยเันแล้วเป็นเดินกวา้างๆเลยเนาะพี่น้องแต่ว่ากล่องข่องพิมพ์นี่อาจจะท้ายแบบบุกค่อยได้ดีเท่าที่ควรมาได้นเนาะเขามุนมันกับแบบมันสั้นๆได้ได้หนึ่งค่ะนะแต่ก,ก่อนสุดท้ายเท่าที่เ็ดได้เนาะยิ้มพ์ได้ต <laughs> าพี่น้องงามแห่งเบิง้งด่านลัง คือแบบเป็นตึกสูงๆตึกอ่อมต่นทร์เมื่อลยเนาะห้าก็เคยมาเป็นครั้งทีอ่อิดุ้ยวพิมเต้นขนาด <c oughs> ไปเดี๋ยวสุดท้ายกล่อง่ังให้เบิง้งนเนาะจุดที่เขาจะย่างไปซึ่งจากอ่าจุดที่เขายุ่นี้สิไปห้าตึกตัวนั่นเนาะมันกาะมาสิหนาทีประมาณสิบห้านาทีป่ะ อาอเป็นเคยไปนะะซิวสานซึ่งเป็นเด็กแว้นแถวนี้สิเงินบ่วนาสวยด็กคุมสวยเด็กเป็นแหลาเกมเนาะอันนี้อยามว่ยโอ้หันเกมไปทางได อันนี้จะเป็นหัวหน้านำทางเนาะเดี๋ยวไปหลุนนำกันมาเขาสีหอดบอสติกสีเรื่องเรือกันเขาบาสติกีเนาะจักสีนำทางไปเนาะจักสีนำทางไปทางไหนบ้าไร่ไร่ดิบ้าไร่อ่ะไอเกมอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เม็นหันเกมคือตะกี้นี่อันนี้เขาจะจะหันเกม Electronic. New, no. o, no. อิเล็กทรอนิกส์ดอกนิ้วเนาะภาษาลาวเนาะั่นนั้ก็จะเป็นภาษาจีนบุหัวไวยังคือคลิปนี่เนาะเราก็จะท้ายเป็นคลิปแบบย่าวยเลยเนาะท้ายถูกการเคลื่อนไหวของเหาเลยเนาะจับก่องกันนี่อันนี้ก็จะเป็นอันหามตะกีนะเนาะเห่าออมมา น mm. mm. yeah> ี่นมีบกาแสดงาะแสงองเพี่โสดงงามแงขันมีเงินกมวนละแพงวะไอพันมามีเงินกมวนแพงเนาะมีเงินสมัไปยุ้ยใส่กรไดเนาะสมัดมานั่งจุดดีกรไดไอกิ้งแพงโบยุ้น่แพงบ ว่าละบุเคยมาเลยเคยมาเจือคือสิเพ็นยังทานไปคือสิแป็นคือกับคือกับอันตอนกลางวันเลยเปิดไฟตลอดจะนี่ตลอดทั้งคืนตสว่างเลยเนาะคเียดด Minh nhau mọi người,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  mọi khoảng Con người, kép người, mọi người, mọi anh mọi người, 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 mọi ยู่งทางคูเนาะอันนั้นก็จะเป็นตลาดมืดแล้วไอ้จริงจะเป็นตลาดมืดเนาะเป็นแล้วตลาดมืดนี้เขาจะเปิดจักมงค่ะจักมงเปิดเปิดเท่าสี่ชั่วโมงเลยเท่าสี่ชั่วโมงแม่ตอนกลางวันก็เปิดเปิดอ้าวตอนกลางคืนก็เปิดแทบวะเออแน่นนั่นวะว่าอะไรก็แห้งๆเหมว่ามีไม้เนี่ยปวดกล่องจับได้บ่ปว ตอ,ออตอนกลางคืนเขาเขาจะเปิดออกมีคนหลายเนาะเนาะตอนกลางวันบุ้มีเนาะตอนกลางวันก็มีมีน้อยนะเออในนั้นนละไปไปก่อน <laughs> ไปเติง <laughs> <laughs> ตอนนี้เขาสิพากันไปไปบลอนอังหน่นเป็นไย ก็เมอ้างหน่ำนเส้นทางนี้เราไปเมนบอกเมนอ้างหน่ามันเราเห็นอันเข้าจักไทยอันเป็นซีฝ่าหันเมนนบอกเมนนะเาดมาแน้โคอันนี้ไม่น้าโคบนะที่เาดูดมาน้โคกอ๋ออออูด่างนังจะตึกตึกสูงสูงสูงแห้งเลยเนาะเสดายโทรศัพท์ทาพูมีกันสั้น ไปเดี๋ยวมันก็จิดเดิ๊กนะตอนนี้ไอ้ที่ตอนนี้เป็นเวลาจังโมงจังโมงก็แห้งๆเลยนะเจ็ดโมงเจ็ดโงไปแปดโงยังไอพิ่งมาตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงปลายประศัีเนี่เบิ้ง

ไอเก็บเอาหมดเลยเป็นยังไปไปคลิปนี้ก็อาจจะอืมเป็นคลิปหาหาได้ในยังนาะเพราะว่าเขาตั้งใจมาลรีนมาเที่ยวเนาะเขาสิเภาสิมาอุ้มทุกยุ่กับว่าได้เป็นบ่กอ่ามีมียังกับว่ามียังกับว่าเนาะเอ้าพัวได้แม่เออตะกี้ลืมท่าเนี่ยตัวยุ่ตัวตัวตัวยุ่งนะ พันซ <cade S 1> ีญ่างเนาะยูบ well. oh. <that> ัง <type> ล่าง้อฮะยูบานเือกซาบหรือยูบานเพิอเนาะสดบ่จิ๊บได้บ่นเพื่นกมแห้งนี้อันนี้เป็นี่เปนยัง้ไเินกระบุง อู้นี่จีฮอ a แล้วบ้านี่เดี๋ยวเฮาลองไปสัมผัสด้วยตัวเองบ้านาะเคยเห็นแต่อยู่ในอันอยู่ในหูอยู่ในโทรศัพท์เนาะที่เขาจะมักท้ายไลยๆเนาะบัวบ้านบัวบานอยู่ไซต์ผู้ใดก็จะมาอันท้ายหูอยู่ยจ,ยยจุดๆ<ค>น,นี้นะอาบน้ำก่อนบ่โอ้ยไอ้เพื่อนมาอาบน้ำก่อนว่าสัตออแไอ้เอาก่อนนะ ทุกคนมาหมดแล้ว,วเช่นบอกนี่งามแหงเนะาะผู้ใดที่มาถ่ายมาค่าซิโนโหรือว่ามาสร้างเดืยดทองคำทีอวันที่เขามานี้เนาะขันท้าผู้ใดามาเรามาบวมหดจุดนีเนะาะชีวะใดมันท้ายหูยุอันทีู้ใดมันท้ายหูยุกับตึกซีเลืองๆนี่เนาะผูก็เจ้าหเอง่ยก็อ้างนา่นีน่ ชื <So S 2> <fl |ro|> ่อว่าขาดแหงเนาะชื <laughs> no, th again, ่อว kind of ่ามาบ่หอดคาสิโนนี่นางเพิ่นกะมาหอดกะงูท้ายเดกหูเลยเนาะเขากาเก็บผาบคองมทุงจำไปทายเขาจะทายแบบเป็นคลิปใหญ่เาเลยเนาะนี่หอดแล้วเด้อนี่เลยนำนำมันจะเป็นสิ นำ,นำมันคือว่าเป็นสี่ฝามเมน่ะเป็นอะไเขาปูอาจเป็นเพาเขาเจวปูอันโรสี่้าเหมนกบแจ็คเมนบ่เมนทากับบุ๊คหูเนาะเขาต้องดักมาจีดักปลาหเพ่ขเขาเจ,อนนจาอาบเน,ะนา,เเา,เานะ นี่ทุกคนตอนนี้เข่ากลัสิพากันขึ้นไปฮู้นเนาะไปไปยุ่งรุมซื้อเน,ะะนาะไปไหนเมนบ้านสิเขาไปไหนเราไปเดี๋ยวเขาสิไปโมโมโม,อมอที่สุดเลยนะน้ำอันนี้ก็เย็นเยนะทุกคนน้ำอันนี้กินได้นี่กินได้เหรอไอ้คนน้ำอนี้กินได้คนคนอาบยันนะนี่จะมีคนอาบยันนะ แล้วก็กแะกจะมีแบบครูบา้าเศ้านะพากันมาท้ายหูท้ายห้อยอะไรทำไมเนาะเขาจะอยู่ทางดัดเดี๋ยวกบอพทากันไปทางดัดดัดน,น้าพี่เนาะอันนี้ไปไปเือนไต้บ่มอันนี้เาจะาไปเ,ไปเ,ไไเลื่อนเตะซึ่งมันเบาเนุมเล่นตะแคงอันอนี้คนออกไปนออล่วยคนอลก็เป มาเบิมอมอ้งมาโมยุลุมหันเนาะจะมีจะมีคนยุ่เนาะจะมีคนยุ่อ่อมอ่อมอันบริเวณหําทีเขาท้ายหทยทุกคนเบิ้งแต่กี่เนาะมันจะมีคนยุ่อ่อมหมดเลยเดี่ยนี่คุมไปท้ายมาม,อม,อม่เนาะจับดีดีช่ไหมก่อ <c oughs> นเนี่นี่เปล่ามันจะมอีอมจอดเลยเนาะและว้วก <c oughs> ็นี <c oughs> น่เปลงคือนี่แลว้วก็อนะ ด้านนั้นนี่จะเป็นด้านที่เขาเจะเปิดถ้าก็สร้างแล้วแล้วก็เปิดไหมเนาะขึ้นตอนนั้นเขาเจะมาจะลองหรือว่าจะได้เขาเปิดมาจะได้ดลองซึ่งที่เขาเจะอนะสร้างแล้วไหมฮนเนาะนี่จะอยู่ด้านนั้นเนานะผกพิดไปเนี่ยแต่สาเ,เออพูตันนั้นเนาะคือตอนกลางวันเนี่ยเบิ้งจะมีสีสันงามแหงๆเลยตอนขึ้นเนี่ยอาจจะมืดๆเด,ดียจักน้อยเนาะนี่ มันจะคืออยู่ต oh ่างประเทศเลยเขาเขาอะได้ไปต่างประเทศเต้เขาโกะสมารถมาเบิ้งวันนี้ได้เนาะเพราะว่ามันก็อยากไข่ไข่กับอยู่ต่างประเทศคุยกันเนาะมีความรู้สึกดีใจแฮ่เนาะที่มีโอกาสได้มานำเพิ่นเนาะไปบ่าวลายลายดีไหมดีไหมว่าอยู่ที่ไหน มันมามาที่น้่นะใจิดคิดนะคิดว่าเป็นคิดว่าเป็นคิดว่าเป็นคนน้นคนอื่นดยสาเป็นคนมาดําเขาเอ้าไปกไู้มันจะมีทางลงไปผุ่นอีกเนาะนี่ลงไปได้หมางไตก็ไดเนาะ ขี้ยานเนาะตัดนั่นมตลาดมืดเนาะตัดไหมตัดไหม ไปใส่ไป,ไ,ปไ,ไปนะไปเบิ่งใกล้ๆตัวนาขัดสนี่อ้ออาวเข้าใจเอารถอันขับเอาไปไหนไหนแล้วไหนยูใน,นมันคือมีรถจอดตัวยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี่รถเป็นคันเลยเขาไปในตึกคันได้รถเป็นคัน เี๋ยวอราจมาถามความรู้สึกไอ้เพิ่นเนาะว่าเพิ่นมาหอดจุดๆนี้แล้วเพิ่นมีความรู้สึกอะไรเนาะไม่กับบุ้มีเนาะก็เออเดี๋ยวนี้อะไรมามอมมอมมาไกลๆเพราะว่าเขาเขาเขาบุ้มมีมีไหมนะซึ้งอะไรมาหอดจุดนี้เต้นเนาะเพราะว่าเป็นเป็นทางสัมผัสเนาะมันก็ จะวนเราเดูชิ้ตืดเต็นแหงเนาะคิดก็คือการตืดเต็นแหงเลยมาวตเนาะมาเ่มากับหมูอีกวมูที่คุณเจมา้จับก้องกันละมาลิมาลินาเล่เรแฟนาปะโ้ยดีสุดเนอผมมีแฟน้ะโดยนอันนี้จะเป็นมูกันเนาะิดเบียกนำกันเีน ผู้ใดมาหอดจุดนี้แล้วไ่ทายหูนำอันตึกอันนี้ชื่อว่าพาดเนาะชื่อว่ามาบ่หอดเนาะตัวพาดแหยแล้วบนคำสิบเอาพวกโยั่างเลาะไปเลยๆเนาะย่างล่นเนาะเดี๋ยวจะกล่องกันทำมือกล่องอ่ะมุดบอชั้นไหแมนอาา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 เาาานาานาแมาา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 า่า กันแล้วอู้คนพม่าลายลายเต้นเต้นพม่าเหล่าลงใต้เต้าพม่าอะไรก้าได้ผู้ภาษาเขาเนาะมาเจงได้เนาะชิดเจชิดเจจะพูดอะไรพูดแต่คำเดียวนะคำเดิมเอ่อเทนี่เทนี่ประมาณนั้นเลยพูดแต่คำเดียวแมเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์สิไทยดันลังให้เบิ้งเนาะ นี่เลยทุกคนเบ็นบอกบอ้านที่พิมพบอกเมื่กี้เนาะรถรถเป็นคันเลยเนาะสมาร์เขาไปในตึกตัวนี้ได้เลยเนาะอันนี้จะเป็นพวงแฮมเนาะดิเขาจะขีนไปติดม,มันจะเป็น,สโนโบสุดอ่ะภาษาอังกฤษอ่านมัจะได้ขนาดนะเอออันนี้นนะ <c oughs> อ่านะอ,อ, <c oughs> อ่านบอ,อกเนาะแต่มาคือจะภาษาจีนภาษาจีนก็นอ่าน,นออะไรเนาะ โอ้ยชิช่วยสิช่วยสิฮงแฮมแล้วก็มันมันจะมีอันตัวภาษาภาษาอังกฤษเนาะภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนเนาะแมนภาษาลาวเนาะแล้วก็ภาษาลาวอยู่ทางนั้นเขาจ้าเขียนมาจะไดนโอ้ยชิช่ชยสิฮงแฮมภาษาภาษาลาวนี่นะภาษาลาวยังเขาจะว่าจะไหนฮงแฮมฮงแฮมแฮงแฮงยัง พุงแหงแหงดกเพราะเายังวนไปบ่หดเนาะอีกทีหน่ยเราไปหดจุดนั้นลวเขาไปจคอยอานอีกเพียูนึงเออน่าจะแมนรงแหมแหงดกหิวดอกหิวบานตองนิวคำอะฮะดองหิวเาะดกหิวเนี่ยแหละอู้งามแหงตอนเาื้อเอากีเอานีไปนำเด้อทุกคนเอาไเอาหนีไปวะไม่อเนี่เวอาสนนคนยกเด้อเนมูอเาสิย โอ้มาลินมาลินมมนีคุมขนาดมีเทเซนหูมีกระเป๋าบุมมีกระเป๋าเนาะโอ้ไอ้กิ้งอันนังเขาเจ้าเขียนมาอัานในฟังนี้ดูว่าจะได้คาลาคาลาโอเกะจวนซืหุยจวนจนซื้อหุยซื้อซื้อหุยเออเปนแาาอันยาก กะภาษาลาวอยู่แต่ว่ามันเขียนแบบอันนไหนนิดนึงเนาะมันเจยวกันจริงๆ็บนิดนึงเนาะมันลอยมันซื้ออันนั้นบ่เนาะมันซื้อคาราโอเคบ่ะน่าจะแม่นอันซื้อเจ้าของเนาะเจ้าของคาราโอเคแม่นบ่ก็จิดประมาณนี้เอากระด๊อเอากระอกผู้นาะเป็นยังงูตรงนี้อันสไตล์เพื่อนฝรั่งเนาะอันนี้เนยยูโรแมนดิยูโรแมนดิยูโรก็ยังคิดด้วยอันนี้เนี่ยเป็นตึกอันนี้นี่ โอ้ทุกคนไอ้เก่งนำอันนี้มันเข้าไหวใช่ไหมกว้างจำได้จำไปสู้จำไปสู้อู้เอ้อันข้อท้ายเนี่ยไม่ค่อยเสียงบรนไดบไ่ค่อยงามบรนได้เอาเบิงด้วยตาคือแบบงามนาะงามแหงๆเลยว่าฝั่งนั่นเขายังก่อสร้างยังบ่เสร็จเนาะ ไดอะไรให้ประธานประธานประธานเขนี่นีโอ้ยโย่โอ้แซมแมดอกนิวครับ เห็นไหมเกียงอันนี้มันเข้าเจา้าไข่หรือกว่าใส่แล้วมาเซาวนี่ทุกคนต้เข้าเจ้าจอตแบบนี้บ้าอะไรอู้หูกระเดกจะเป็นแถวยาวๆเลยเนาะสาวก็ขั้นหอดบอลเนาะไลาแหงเนาะแล้วก็จะมี คนเ้าราพคอเ้าเนาะนี่โอ้พวกใหม่ก็จะจะเอาอันดอกไปเอาอะไรทำไมจะหนีไซเป็นแสตงจะนันพัดเลยอู้งามแห้งๆโอ้มีอู้อันนั้นาไปไปได้ ได้มันรนแรงอันอินมาจะได้วงเวียนเป็นที่สาวถูกตามหรอกอคาสิโนใช่เออัคาสิโนเฮ้ยคิดเขียวิดเิดเฮ้ยิด เม่อ่เมื่อยเไม่แห้งบ่ไม่แห้งมันนี่จัาพวงล่ะเอ่อแปดโมงแล้วเนาะเก้าโมงยังเก้าโมงแล้วกูไปเถอะสำหรับประมาณสองสามโมงเนาะยังยวมีมีมียัางยังอย่างที่ตาไปในคลิปเพราะว่าเป็นคลิปความทรงจของเฮาเด้ที่เฮาได้มาเชี่ยวมาดีนำกันวันนี้ ทางนอาได้เบื่อเอาอีกบอยยังกับบอกไปโอ้บอกอีกว่าถ้าเป็นไปได้เนาะจิตอยากมาล็อกซองอีกเนาะแต่กูได้มากเน้นน้ำมันไปไทยฮูบเนาะมิจจะมิจจะไทยฮูบเนาะตุ้มมียังหรอเมื่อยปวดปวดไหลเมื่อยถ้าถ้ามีเงินก็ม้วนก็มีเนาะถ้ามีเงินนะสิมวนกว่านี้นะคณะแถวว่มีเงินเขายังม้วนกับมีเลยแกรดผมมีเงินก็ยังม้วนอยู่ได้ ขณนะทีราคิดมีเหรกคะจีดายโจ้คิปไปเพื่อนสนีทกอนเนาะสินะะได้ยหาก,กันกลับห้องพักแล้วเนาะสหรับคลิปนี้ก็สบายดีมา,าไปกันเดอ้ออันนี้หมูหมูหมูเอ๊งการไม่เปลี่ยนมาใหา้เป็นหม,มูการเอ่อเป็น <laughs> <laughs> ปเร <laughs> าแต่หูกำแห้งบอนกับยังไม่อยากกลับแต่ว่าบองทีเราพักยูนี่มันจะไกลๆได้น่อยนึงเนาะ ก็<า>ต้องใส่เวลาเ <นะ S 2> ดี๋ยนี่ก็เกาวงเล้วไปไปลดสซงจิบบิตคลิปเรายังไม่อยากปิดป